สวัสดีครับไรเดอร์ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ LeeLa Channel เชื่อกันว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะต้องตื่นเต้นกับการอัปเดตครั้งใหญ่ของ chapter ที่ 10 และการเปิดตัวของอาณาจักรใหม่อย่าง Techno Magic Kingdom นะครับรวมถึงการอัปเดตใหม่ของเกียร์นะครับที่ชื่อว่า Techno Magic Gears บอกได้เลยนะครับว่างานนี้เพื่อนๆนะครับจะต้องฟาร์มกันอย่างหามรุ่งหามค่ำแน่นอนนะครับ จากการที่ผมอ่าน note patch มานะบอกได้เลยนะครับว่า patch นี้มีรายละเอียดการอัปเดตที่ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมาทำสรุปการอัปเดต note patch ของ chapter ที่ 10 มาเป็นการสรุป 3 หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือหัวข้อที่ 1 การแนะนำ Techno Magic Kingdom นะครับ แล้วก็หัวข้อที่2นะครับการแนะนำ Techno Magic Gear นะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 3 การแนะนำ Balance Workshop เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ก็คือหัวข้อ Techno Magic Kingdom นะครับ ตัว Techno Magic Kingdom ตัว Chapter ที่ 10 เนี่ย ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปเล่น Chapter ที่ 10 ได้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องผ่าน Chapter ที่ 9-23 ก่อน แล้วการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนเมนูทางลัดนะครับในการเข้า raid ต่างๆ ให้มีความสะดวกมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้อง scroll ตัวหน้าจอนะครับไปเข้า Chapter ต่างๆ เหมือนกับที่เราเคยทำเมื่อตอนก่อนอัปเดตเนาะ ทีนี้มันก็จะมีการอัปเดตเพื่อให้เรา move ไปใน chapter ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เหมือนเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นนะครับ ส่วนการเล่น chapter ที่ 10 นะครับ จะลงได้ทั้งหมด 6 ตัวละครเหมือน chapter ที่ 9 จะมี 4 ตัวละครที่สามารถกดมือได้นะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวละครจะเป็นตัวละครที่จะต้อง auto เท่านั้นนะ ต่อไปนะครับการ drop ชุดประจำ chapter นะครับ ก็จะมีชุดเซตใหม่นะครับ ก็คือเป็น Techno Magic Set นะครับชุดนี้นะครับจะเทียบเท่ากับ T8 ของ Chapter 9 นะครับ มันก็เหมือนชุดแดงเนาะ มันไม่ใช่ Techno Magic Gear นะครับ มันเป็นชุดประจำ Chapter เฉยๆ ชุดนี้นะครับจะให้เอฟเฟกต์ชุดก็คือบวกโจมตีแรงนะครับ 2%แล้วก็เมื่อใส่ 4 เซตก็จะบวกเป็น 3%รวมกันเป็น 5%นะครับ แล้วจะเพิ่มประสิทธิภาพ 4 เท่านะครับ ถ้าเราใช้เซตนี้ใน Chapter ที่ 10 นะครับ ก็เหมือนกับว่าเซตนี้จะบวก damage ให้เราอ่ะ 20% นะครับ ถ้าเกิดใส่ครบ 4 เซตนะครับเซตนี้นะก็เหมือนเอามาช่วยสำหรับการฟาร์ม chapter นะครับให้ผ่าน chapter ได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีเกียร์ในการผ่าน chapter ไม่ได้นะครับก็สามารถใส่เซตนี้ได้เนาะต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึง raid ใหม่นะครับ3 raid ที่เพิ่มเข้ามาใน chapter ที่ 10 นะครับก็คือตัว raid ของ raid เกาโกเรียนะครับ raid เกาโกเรียเนี่ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราผ่าน chapter ที่ 10-9 นะครับส่วน raid ที่ 2 ก็คือ raid ซิกฟริสนะครับแล้วก็ raid ที่ 3 ก็คือ raid เอสคารอนนะครับ2 raid ที่เหลือเนี่ยมันจะถูกปลดล็อกเมื่อเราเคลียร์ chapter ที่ 10 ได้ทั้งหมดนะครับ โดย raid ทั้ง 3 raid เนี่ยจะใช้ stamina ในการลง 100 stamina นะครับ แล้วก็จะมีโหมดให้เล่นเป็นโหมด Single Player นะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดปาร์ตี้ก็ได้นะครับ เหมือนกับการผ่าน raid ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะมีระดับความยากนะครับ โดยระดับความยากเนี่ยจะกำหนดจำนวนฮีโร่ต่อคลาสนะครับของผู้เล่นนะครับ โดยผมจะโฟกัสที่ stage ที่ 3 ก็แล้วกันนะครับ stage ที่ 3 เนี่ยจะสามารถลงได้ 2 ฮีโร่ต่อคลาสนะครับ หมายความว่ายังไงก็คือเราสามารถลงฮีโร่แต่ละคลาสได้เป็นจำนวนจำกัดนะครับ มันส่งผลอะไรไม่เยอะนะครับ ยกเว้น class Priest นะครับที่เราลงพาร์ทได้แค่ 2 ตัวเนาะ เราจะต้องเลือกพาร์ทที่เป็นพาร์ท number 1 กับ number 2 เนี่ยมาลงในการลง raid นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมผมถึงโฟกัสที่ stage ที่ 3 เพราะว่า stage ที่ 3 เนี่ยมันมีโอกาส drop Reclaim Technomagic Gear นะครับ เดี๋ยว Reclaim Technomagic Gear คืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกใน part ของ Technomagic Gear แล้วกัน ส่วนความยากในแต่ละ stage นะครับ ยิ่งเพิ่มความยากมากเท่าไหร่นะครับ โอกาสในการ drop เซตเนี่ยก็จะ drop มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการ drop เซตนะครับ raid เกลกอเรียเนี่ยก็จะ drop เซต Perseverance นะครับ ส่วน raid Siegfried เนี่ยก็จะ drop เซต Hope นะครับ ส่วน Boss Escaron เนี่ยก็จะ drop เซต Authority เนาะ แต่ละเซตเนี่ยก็จะมี Effect Set ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำอีกทีเมื่อตอนเราแนะนำ Technomagic Gear แล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับเรามาดูตัว raid กันนะครับว่า Notepad เนี้ยเผย trick ในการผ่าน raid ยังไงนะครับ ตัว raid เกลกอเรียเนี่ยตัวบอสเนี่ยจะมี Type นะครับหรือ Range เนี่ยเป็นเผ่า Angel เนาะเราก็ไม่สามารถใช้หน้ากากอะไรลงไปช่วยในการเพิ่ม damage ได้นะครับ ส่วนตัว Notepad ที่เปิดเผย trick ในการผ่านเนี่ยก็คือจะต้องใช้ DPS มากกว่า 1 นะครับ เพราะว่าเมื่อโจมตีครบ stack ตัว DPS หลักที่ทำ damage สูงสุดนะครับ จะเข้าสู่สถานะ seal นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ แล้วก็ตัวบอสเองเนี่ยมี skill ที่เพิ่มเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการติดฮีโร่ที่ใช้ในการลด heal เนี่ยก็จำเป็นสำหรับ raid นี้นะครับ trick ที่แนะนำเลยก็คือจะต้องใส่ DPS 2 ตัวนะครับ หรือไม่ก็เป็น DPS ที่ทำฮิตน้อยๆนะครับ อย่างเช่น Pro นะครับอันที่ใช้ผ่าน raid นี้ได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการดูคร่าวๆเนาะ raid ต่อไปนะครับ Siegfried นะครับ Siegfried ที่เป็นบอสเนี่ยจะมีความสามารถในการฟื้นคืนชีพนะครับ และทุกครั้งที่ฟื้นคืนชีพเนี่ยซิกฟรีดเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น รวมถึงการโจมตีที่กว้างมากขึ้นนะครับ โดยการฟื้นคืนชีพครั้งที่ 3 หรือครั้งสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสที่ซิกฟรีดเนี่ยจะโจมตีจนถึงแนวหลังเลยนะครับ แล้วก็ trick ในการผ่านของซิกฟรีดเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องใช้ฮีโร่ในการลด HP นะครับ เวลาซิกฟรีดจะตายก็เหมือนกันที่แบบถ้าเกิดใครเล่น .A นะก็เหมือนกับการ burn MP ไม่ให้ Skeleton King ฟื้นคืนชีพอะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเนาะหรือว่าตัวที่มี block rate สูงๆนะครับเพื่อที่จะลด mana ของซิกฟรีดได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับว่า mechanic ในการลด mana ของซิกฟรีดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ฮีโร่ที่เขาแนะนำเลยก็คือฮีโร่ที่มี skill ลด HP แล้วก็ฮีโร่ที่มี block rate สูงๆนะครับ ต่อไปนะครับบอสเอสคารอนนะครับเอสคารอนเนี่ยจะเป็นบอสที่มี 5 wave ด้วยกันนะครับ แต่ละ wave เนี่ยก็จะมี minion ให้เราสังหารนะครับ การกำจัด minion เนี่ยความเร็วในการกำจัด minion เนี่ยมีผลต่อ debuff ที่เราได้รับนะครับ ก็เหมือนกับการเล่นการฟาร์มชักเม่นะครับ มันจะ มี debuff ให้เราถ้าเกิดเราฆ่า minion ได้ช้านะทำให้ฮีโร่ที่แนะนำเลยก็คือฮีโร่ที่สามารถเคลียร์ minion เร็วๆนะครับ รวมถึงใน boss stage เนี่ยตัวเอสคารอนเนี่ยก็จะมี mechanic คล้ายๆกับบอสไฟใน guild raid นะครับ ก็คือมีการเรียก minion ออกมานะครับ แล้วเราจะต้องทำการ burst damage นะครับในช่วง window สั้นๆนะครับ เพื่อที่จะกำจัด minion เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กำจัด minion เนี่ยตัวเอสคารอนเนี่ยจะมี damage ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เอสคารอนเนี่ยก็จะมี debuff นะครับ เมื่อตีฮีโร่นะครับจะทำให้ regen mana ลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัว regen mana เนี่ยถ้าเกิด mana ของฮีโร่เป็นศูนย์เนี่ยมันจะทำให้ฮีโร่เข้าสู่สถานะ seal นะครับ ซึ่งสถานะเนี้ยผมก็ยังไม่รู้นะมันเป็นยังไง แต่ดูในรูปนะครับ มันก็เหมือนกับ skill เราจะเหมือนโดนใบ้นะครับ skill เราจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ อาจจะติดเป็นวินาทีหรือว่าอาจจะต้องรอให้ MP เต็มเพื่อปลดล็อกสถานะนี้ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปในตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นการแบบมองคร่าวๆนะครับว่าตัว raid จะเป็นประมาณไหนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำของ Techno Magic Gear นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับ Techno Magic Gear เนี่ยก็จะมีระดับของเกียร์เนี่ยที่สูงมากกว่าระดับ T8 นะครับ ก็หมายถึงว่าค่าโจมตีแล้วก็ค่าป้องกันและก็ค่า HP เนี่ยจะมีค่ามากกว่าระดับ T8 ทั่วๆไปนะครับ ตัวเซตของ Techno Magic Gear เนี่ยก็จะใส่ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นเหมือนกัน เหมือนเกียร์ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ยังแบ่งออกเป็น 7 คลาสแยกกันไปเลยนะครับ ไม่สามารถใส่ข้ามคลาสได้ ตัวละครจะต้องมีเลเวล 91 ขึ้นไปนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยสามารถใส่ rune ได้ปกติ แต่ไม่สามารถอัปเกรดได้ด้วย scroll มนตรานะครับ ส่วนตัว option นะครับ ชุดนี้จะมี option แค่ 2 แถวนะครับ แล้วก็ option เนี่ยจะสุ่มเหมือนกับ option ในชุดทั่ว ๆ ไป มีด้วยกัน 3 ระดับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น set effect ของชุดนะครับ set effect ของชุดเนี่ยเมื่อเราใส่ครบ 4 ชิ้นนะครับ ก็จะมี set effect ตามตารางนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนอยาก discuss นะครับว่าเซตไหนเหมาะกับอาชีพอะไรเหมาะกับตัวละครไหนนะครับ ก็สามารถทิ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดเซตนะ เพราะว่ามันจะเยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นการเสียเวลาไปนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปลองในเกมนะครับว่าเซตไหนมันเหมาะกับตัวไหนนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีการ research นะครับ เก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับความน่าใส่ของแต่ละเซตเนาะ เพราะตอนนี้ผมดูในกระดาษแล้วมันก็เป็นเซตที่ดีนะครับ อาจจะดีกว่า Manticore ด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวพอเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็เดี๋ยวเข้าไปทดลองด้วยกันเลยนะครับว่าเซตไหนมันจะดีมันจะเจ๋งอย่างที่เห็นในกระดาษ ส่วนต่อไปนะครับของ Techno Magic Gear นะครับก็คือจะมีการเพิ่ม skill เข้ามานะครับ skill เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 53 skill เลย skill เนี่ยมันจะสุ่มมาชิ้นละ 1 skill นะครับแล้วก็ไม่สามารถ reset skill ได้นะหมายถึงยังไงก็คือไม่สามารถเปลี่ยน skill ได้นะครับอาจจะต้องหาเกียร์ชิ้นใหม่นะครับผมว่าการฟาร์มหลักๆเลยก็คือการฟาร์มหา skill ที่เทพๆนี่แหละนะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าการสุ่มเนี่ยมัน1ใน 53 เลยนะครับส่วน skill แต่ละชิ้นเนี่ยมันจะ stack กันไหมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ อาจจะต้องเข้าไปทดลองกันเองจริงๆนะครับหลังเซิร์ฟเวอร์เปิด ก็อีกเหมือนกันนะครับ ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดนะว่า skill แต่ละอย่างเนี่ยมันดียังไงนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีโอกาสลองได้หลายแบบมากๆนะครับ แต่ละตัวละครเนี่ยสามารถ apply ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกที หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วกัน ต่อไปนะผมจะมาพูดถึง Valance Workshop นะครับ Valance Workshop เนี่ยจะเป็นตัว shop ใหม่ที่จะมาแทนจินนะครับใน map เดิมนะครับ NPC Valance เนี่ยก็จะมาช่วยในการผลิตอาวุธ Technomagic Gear เป็นใน map เนี่ยมันจะ drop เป็น Unidentified TM นะครับซึ่งเราจะต้องเข้ามาส่องใน shop นะครับส่วนการ drop อีกอย่างหนึ่งก็คือการ drop เป็นชิ้นเลยนะครับก็คือ drop เป็น Technomagic Gear เลยนะเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็การ drop แบบเป็นแบบ Reclaim Technomagic Gear นะครับซึ่งเป็น Technomagic Gear ระดับ Advanced นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะว่าแต่ละชนิดมันเป็นยังไงนะครับ ชนิดที่1นะครับ Unidentified TM นะครับไอตัวนี้ก็เป็น Technomagic Gear ธรรมดานั่นแหละ แต่มันยังไม่ได้ส่องแค่นั้นเองนะครับ เราจะเข้ามาส่องใน shop นะครับที่ชื่อว่า Identification Technomagic Gear นะครับ อันนี้ก็จะเสียเงินชิ้นละ 500,000 เนาะ ส่วนต่อไปนะครับที่จะพูดถึงก็คือการ craft นะครับ การ craft เนี่ย Technomagic Gear เนี่ยนอกจากจะ drop แล้วนะครับ เราอาจจะสามารถ craft ได้นะครับ โดยใช้ชิ้นส่วนของบอสนะครับที่ drop มาจากบอส raid นะครับโดยการ craft Technomagic Gear เนี่ยเราจะสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้นะครับ ก็คือเวลาเรา craft Material เนี่ยเราสามารถใช้เงินนะครับ แล้วก็บอส Material ที่มีราคาสูงมากขึ้น เพื่อที่จะเลือก Fix Class แล้วก็ Fix Type ของตัว Technomagic Gear ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ต่างหูของเซต Siegfried นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเงินนะครับจาก 1 ล้านโกเป็น 9 ล้านโก แล้วเพิ่มจากชิ้นส่วนบอส 1,000 ชิ้นเป็น 4,000 ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเลือกชิ้นส่วนนั้นได้เลยนะครับ โดยการแบบเสียชิ้นส่วนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ craft นะครับ การ craft Technomagic Gear เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ craft ได้ Reclaim Technomagic Gear ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ตัว Technomagic Gear เนี่ยมีระดับสูงขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ มันก็เป็นการสุ่มมีโอกาสเล็กน้อยนะครับในการสุ่มได้ Reclaim Technomagic Gear นะครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อในการ Enchant Gear นะครับ การอัปเกรดหรือการเพิ่มดาวของ Technomagic Gear เนี่ยมันจะไม่เหมือนการตีบวกไอเทมปกตินะครับ โดยการเอา 1 ชิ้นมาบวกกันอีก1ชิ้นได้เป็น 2 ดาว อันนี้ไม่ใช่นะ Technomagic Gear เนี่ยมันจะใช้ชิ้นส่วนในการอัปเดตที่มาจากการย่อยของ Technomagic Gear หรือว่าโดยชิ้นส่วนในการอัปเกรดนะครับ มันจะใช้ Gear Upgrade Stone นะครับ ซึ่งได้มาจากการย่อย Technomagic Gear ของแต่ละคลาสนะครับ ผมดูจาก stone แล้วเนี่ยมันแบ่งคลาสด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลาสของ Knight เนาะ ส่วนในรูปมันก็จะเป็นคลาสปืนนะครับ ใช้ 10 ลูกในการอัปเดตดาวหนึ่งนะครับ การเพิ่มดาวเนี่ยก็จะต้องย่อยย่อยแล้วก็ย่อยเท่านั้นครับ ก็คือฟาร์มฟาร์มฟาร์มย่อยย่อยย่อยนะครับ การได้มาซึ่งดาวแต่ละดาวเนี่ยก็จะยากมากกว่า เมื่อเทียบกับ Technomagic Gear กับเกียร์ปกติเนี่ยของ Technomagic Gear ก็จะทำดาวยากกว่านะครับ ตารางนี้นะครับก็จะเป็นค่าในการ enchantment ของ Technomagic Gear นะครับก็จะแบ่งออกเป็น Technomagic Gear ปกตินะครับใช้ด้านนี้ ส่วน Reclaim Technomagic Gear เนี่ยก็จะใช้อีกเท่านี้นะครับก็คือเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว Reclaim Technomagic Gear กันนะครับ Reclaim Technomagic Gear เนี่ยตัวนี้นะครับมันจะสามารถเข้ามาที่หัวข้อ Technomagic Restoration นะครับจะเป็นการเพิ่มระดับ Technomagic Gear ที่บวกถึง 5 ดาวนะครับ มันจะเป็นการเหมือนกับ อัพขั้น Techno Magic Gear เป็นขั้นที่ 2 นะครับ โดยการใช้ตัว Material ที่เรียกว่า Techno Magic Experiment Report นะครับ ซึ่งมันจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ จะได้ 1 ชิ้นต่อ 1 สัปดาห์นะครับ แล้วก็เกียร์ที่ทำการ Restoration เนี่ยก็จะรีเซ็ตเป็น0ดาวนะครับ เราก็สามารถเอา Reclaim Techno Magic Gear เนี่ยไปตีบวกดาวได้อีกนะครับ โดยใช้การ Enchantment ที่เพิ่มมากขึ้นในตารางนี้นะครับ ก็จะได้ค่าป้องกันค่า HP แล้วก็ค่าโจมตีที่มากขึ้นนะครับ ก็คือการทำ Techno Magic Gear เนี่ยมี 2 ระดับก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Reclaim Techno Magic Gear นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการ Reforging Gear นะครับ ก็เหมือนการเปลี่ยน Option นะครับ เพราะว่า Option ของ Techno Magic Gear จะมี 2 แถวใช่ไหมครับ Option เนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง 2 แถวเลยนะครับ โดยการเปลี่ยนแต่ละ Option เนี่ยมีค่า status ตาม Max Status ตามช่องนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น Reclaim Techno Magic Gear เนี่ยก็จะได้ status แบบ 10 เต็ม Max 16% นะครับ แต่การเปลี่ยน Option เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ใบ Reforge นะ มันต้องใช้ตัวชิ้นส่วนของบอสในการ Re Option ด้วย ซึ่งชิ้นส่วนของบอสเนี่ยโหใช้เปลืองมากๆนะครับ ผมว่างานนี้เพื่อนๆต้องฟาร์มกันตายแหกแน่นอนนะ เพราะว่าโอ้โห Material แต่ละชิ้นเนี่ยหายากมากๆนะครับ กว่าจะ drop แล้วก็ต้องมาย่อยนะครับ มาย่อยเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาไป craft เอาไป craft เสร็จก็ต้องไปเอา enchantments ถ้าเราได้ option ไม่ดีเราก็จะต้องเปลี่ยน option โดยการใช้ชิ้นส่วนบอสอีกนะครับ ผมนั่งกดเครื่องคิดเลขคร่าวๆเนี่ยโอ้โห การฟาร์ม Techno Magic Gear แต่ละชิ้นนะทำให้สุดทำให้ max เป็น Reclaim เนี่ยโอ้โหมันใช้ material เยอะมากๆนะครับโหผมว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องฟาร์มกันเป็นปีๆเลยนะครับ หรือเวสป้าเองเนี่ยอาจจะส่งพรวิเศษนะครับให้สำหรับผู้เล่นที่อยากพัฒนาได้เร็วนะครับเป็นทางลัดขายพวก Techno Magic Gear ลงในช็อปพิเศษนะครับ ลองดูนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆนะครับก็อุดหนุนเวสป้ากันได้นะครับ ไม่เสียหายเนาะเพราะว่าอาจจะลดเวลาในการฟาร์มได้เยอะมากๆนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการอัปเดต Chapter ที่ 10 Liberation นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยาก discuss หัวข้อตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ LeeLa Channel ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ